โอ้โห ตอนนี้ก็ กำลังเดินลงไปที่ชายหาดนะคะ จะไปเช่าสกูบ้า แว่นตา ดำน้ำกันนะ เอ๊ะทำไมอันนี้มันสูงจังวะ โอ้ย วันนี้ก็จะพาไปดำน้ำกันนะคะ
นะพูดให้มันเยอะๆหน่อย
เออ พาไปดำน้ำ
ตอนนี้อยู่อะไร
หาดทราย หายใจไม่ออกแม่เจ้า
Sunrise
Sunrise นะคะ
ดูวิว ฟ้าเต็งเทพเป็นไงโทะ
เดี๋ยว
โป๊ะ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 เท
อันนี้เช่ามานะคะ50 บาท แล้วก็ต้องมีประกัน เช่าหรือเปล่าเออ100นะคะ
100
ถ้างั้นเดี๋ยวไปดำกันแล้วเดี๋ยวโชว์ภาพให้ดูกันนะ
เนี่ยว่ายน้ำปุ่มแปมให้ดูหน่อยดิ เอาหัวลงไปดิแล้วก็หายใจเอา แล้วว่าเธอด้านผิดหรือเปล่า ไม่เหี้ยอะไรเลย
<laughs> ฮัลโหลให้ทายเกิดอะไรขึ้น พี่ใหม่เกิดอะไรขึ้น
ทิม
หอยเม่นทิ่มนะคะ หอยเม่นทิ่ม
เดี๋ยวทาไปญี่ปุ่นเดี๋ยวทาไปแก้แค้น กินมาเลย
<laughs> โดนหอยเม่นทิ่มที่เท้านะคะ ตรงระหว่างนิ้วเท้านะ นิ้
นิ้วก้อยกับนิ้วนาง
วก้องกับนิ้วนาง แล้วตอนแรกนะ ปวดมาก เจ็บมากจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มหายแล้ว คนที่โรงแรมนะคะ เขาบอกว่า มีอย่างแรกที่เขาบอก คนแรกบอกว่าให้ใช้มะนาว คนที่สองไปใช้ชี แล้วก็ตกลงเขาเอาไอ้นี่มาให้นะคะ เป็นน้ำส้มสายชูนะ เขาบอกว่า
ก็ให้ใช้ฉี่ดีกว่า
ถ้า
เราไม่ยอมใช้
ใครจะใช้ฉี่จะบ้าเหรอ ก็ถ้าใช้มันได้จริง แต่ว่าอันนี้มันแบบว่า ยังไงอะ มันไม่ลึก มันเหมือนลึกมากนะคะ มันลึกแบบว่ามันจะเป็นขาวๆเนี่ย อยู่ข้างบนผิวหนังนิดนึงนะ แต่แบบว่าเขาบอกว่าห้ามเอาออก ถ้าเอาออกอะ มันจะปวดมากกว่าเดิม
เอง
มันเหมือนมันหักเองนะคะ เพราะบอกว่ากระดูกมันกรอบมะ คือตอนแรกที่เห็นนะ มันแบบว่าชี้ออกมาจากเท้าเลยนะคะ แล้วแบบยาวอยู่พอสมควรอะ ประมาณ7เซนได้ แต่พอทีนี้ดึงออกมามันหักนะคะ มันไม่ได้ดึงออกมาหมด เล่นน้ำนะคะ อย่าเล่นน้ำตรงที่มันมีหินนะคะ นั่นแหละ ยิ่งมี ใสๆอะไรเงี้ย
ยิ่งมาแถวเนี้ยระวังหน่อย
ยิ่งมาแถวพวกน้ำทะเลสะอาดๆนะคะ ต้องระวังหน่อย ก็นี่แหละคือประสบการณ์นะคะ เขาบอกว่าห้ามเอาออกนะ อย่าบอกย้ำนะคะ ห้ามเอาออก ต้องปล่อยให้มันสลายไปเองนะคะ เพราะว่าเป็นเข็มที่เป็นแคลเซียมนะคะ มันจะละลายไปเอง แล้วเราก็ต้องเดินบ่อยๆนะคะ อย่าไปเกร็งมันมาก ก็ไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวตั๊กจะไปกินข้าวที่โรงแรมแล้วนะคะ ตั๊กก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะ
รีวิวโลข้าวโรงแรมสุดท้ายรีวิวข้าว
อย่างงั้นเดี๋ยว
โชว์ข้าวโรงแรมข้าวสุดท้าย
ตั๊กไปโชว์ที่เข้าโรงแรมก็แล้วกัน พี่มาอยากโชว์เขาอยากโชว์ แต่ตั๊กก็เดินกระเพกกระเพกอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ว่า
อย่าเดินกระเพก
เนี่ยไม่รู้จะโชว์ทุกคนดูดีเปล่า บางคนก็ไม่จะชอบตีนเนาะ <laughs> ชอบเท้า ก็นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยอันนี้กันก็แล้วกันนะคะ พี่ไมค์คะช่วยบอกกัน เล่าของสตรอเบอรี่ปั่นให้หน่อย สตรอเบอรี่ปั่น
แยมสตรอเบอรี่ปั่น
เย็นสตรอเบอรี่ปั่น
รสชาติจืดมากเหมือนแบบน้ำเปล่าผสมกับแยมสตรอเบอรี่แล้วไม่ได้ใส่แบบซีรัป
เออ
ปกติมันต้องใส่ซีรัปนิดนึงนะ
เออ
ไม่ได้ใช้สตรอเบอรี่สดแน่นอน
เหมือนแยมเลยกลิ่นก็ดมเหมือนแยม
แค่ใช้สตรอเบอรี่สดก็เหี้ยมากอะบอกเลย มาซื้อไหนเดี๋ยวกูจะไปเผาร้านมันทิ้ง อ่ะลองชิม บอกก่อนสิอะไร
อันนี้คือชาเย็นปั่นนะคะ
หอมใช่ปะ
หอม หอมเลยวะ
หอมแต่แบบรสชาติไม่ค่อยอร่อย
หอมนมแปลกๆแต่ว่า
อ่า ถือว่าผ่านนะหมายว่า
ชาแปลกๆแต่มันไม่เข้มมากนะ
แต่มันหอมไง
แค่อ่อนๆมันไม่สีส้มเหมือนที่อื่นนะ อร่อยกว่าชาชักเมื่อเช้าอีกบอกเลย
อ่า
ให้เยอะกว่าด้วยชาชักนั้นโอ้โหแม่งฟองเต็มเลย
เอ้ยแต่ราคามันต่างกัน
โอ้ยแล้วไงอะ
แต่เมื่อเช้าก็แพงนะไม่ใช่ไม่แพง
อันเนี้ย35
35อะไรมากกว่านั้น
35 บาท
อืม อืมเย็น55
55 55
ก็อร่อยกว่าสตรอเบอรี่อ่ะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อร่อยกว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ 70
มันเขียนตรงไหนว่า70 70
อืม
อาหารที่นี่ก็โอเคอยู่นะคะแต่ว่า
ราคาเกาะไม่อะไรมาก
ราคา แพงนิดหน่อยก็แพงอยู่แหละสำหรับเกาะเพราะว่ามันเป็นเกาะนะ
อืม ถ้าเทียบกับถ้าอยากได้แบบได้อาหารกินแนะนำไประยอง
แต่ว่าได้วิวดีนะ อืม
ระยองพัทยาบางแสน ของทะเล
ทางใต้ก็โอเคนะคะ
ของทะเลดีด้วยนะ
อืม
อืม มาภาคใต้ไม่ได้ค่อยได้กินอะไรแบบแต่ว่ากินมาร้านหนึ่งไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ร้านหนึ่ง
ไอ้ร้านเมื่อเช้าที่สตูลนะคะที่เขาบอกว่าอร่อยอะ
อืม
<chuckles> แม่งไม่อร่อยเลย
อืม
ได้กินไป2คำเออชาชักก็ปกติชอบกินชาเย็นมากเลยนะแต่ชาชักเมื่อเช้านี่โอ้โฮฟองฟอดเลยนะคะแบบว่า คุณให้ฟองมาทำไมอะเราไม่ได้กินฟอง คุณทำแบบไม่ต้องมีฟองก็ได้เออ แต่อันนี้อร่อยนะคะคือโอเคอยู่หอม
อืม
อืมเดี๋ยวอาหารมาแล้วก็ค่อยถ่ายอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พักไม่ไปข้างนอกวันหนึ่ง
เออรู้ไหมทำไม เจ็บตีน <chuckles>
หอยเม่นทิ่ม
หอยเม่นทิ่มนะคะเนี่ย
บวมตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ดำๆตุ๊บป่องเลยเนี่ย2 นิ้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาของกินอร่อยอร่อย
เออเดินไป
แล้วเดี๋ยวค่อยวันจันทร์เข้าไปดำน้ำ
เฮ้ยไม่เจ็บแล้วอะ
อืม
แต่มันเหมือนลึกกึกๆนิดหนึ่งแต่ว่าไม่เจ็บ
อืม
โอเคนะคะ อันนี้ข้าวก็มาแล้ว อันนี้ก็คือ ยำ เอ้ย ลาบไก่นะคะ มีแตงกวาให้ด้วย อันนี้อะไร
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบนะคะ
ถั่วเยอะไปนี่ ผักเยอะมาก
ถั่วผักเยอะมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวตักกินนะคะ เดี๋ยวรอปลาก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ่ายปลาให้ดูอีกทีนึง
ดูวิวก่อน ถ่ายวิวให้ดู นี่กินทั้งข้าวกินทั้งวิว
สบาย เนี่ยที่ตักโดนหอยเม่นไอ้นี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยไม่รู้ทุกคนเห็นป่ะ ดำๆตรงเนี้ย หอยเม่นนะคะ <laughs> มาแล้วนะคะ
ดูพริก
ดูพริก
กินไม่รู้จะพ่นไฟได้หรือเปล่า
มือนี่แค่นิดเดียวใหญ่มาก 380 385นะคะ เกือบ400 ตัวใหญ่มาก
แต่ไม่แน่ใจเขาอาจจะคิดเพิ่มก็ได้แม่งถ้าตัวใหญ่ขนาดนั้น แต่ในเมนูมันเท่านั้นก็เท่านั้นแล้วเนาะแม็กซิมัม
ไม่อะ แม็กซิมัม โอ้โห น้ำลายไหล เมื่อกี้ไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้พี่ใหม่น้ำลายไหล
ปลาร้าพริก8385 โอ้โห
อันนี้ปลาราดพริกนะคะ 385แหม พริกจริงๆ พริกร่วงลูก พริกร่วง
หน้าพริกจริงๆแล้วเธอไล่แมลง
แมลงวี แมลงวัน สำหรับตัก อันนี้ให้ผ่านนะคะ ไอ้ ลาบอะให้ผ่าน
โอเคอ่ะเอ้ยพริกมันไม่เผ็ดมากว่ะ
ส่วนอีกอันนึงอะไม่ให้ผ่านนะคะ เพราะว่าผักแม่งโคตรเยอะ อ่ะ เดี๋ยวตักลองกินอันนี้ดู
อันนี้อร่อยแล้ว
กรอบไหม
ทีนี้
กรอบไหมเอ่ย โอ้ย เขี่ยพริกออกลูก กูไม่อยากกินพริก
ไม่ต้องพริกไม่เผ็ด
ยังไม่เผ็ด แล้วเมื่อกี้มึงบอกเผ็ด
ไอ้น้ำเนี่ยเผ็ดพริกก็ไม่เผ็ด
อ๋อ อุ้ย ขาวฟุ้งฟิ้งเลยอะ ดูดิ